สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเสนอหัวข้อการสร้างตรายางชื่อตัวเองแบบง่ายๆหรือจะนำไป apply นำไปประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นก็ได้นะครับ ในการสร้างตรายาง อันดับแรกให้เราเปิด Microsoft Office เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ อันดับแรกไปที่เค้าโครงนะครับ ไปที่เค้าโครงเสร็จแล้วก็ไป ตั้งค่าหน้ากระดาษตรงนี้นะครับ กดที่กระดาษนะครับ แล้วก็ ตรงขนาดกระดาษให้เลือกเป็นกำหนดเองนะครับ อยู่ล่างสุด เสร็จแล้วก็ ให้มาที่ตรงความกว้างกำหนดความกว้างเป็น 10 เซนนะครับ ความสูงเป็น 8 เซนนะครับ พิมพ์ลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วกดตกลง นะครับ ก็พิมพ์ชื่อตัวเองลงไปได้เลยนะครับ ตรายางนี้ผมจะใส่ชื่อตัวผมเอง นะครับ แล้วก็ตามด้วยตำแหน่ง ประมาณนี้ครับ แล้วก็ จัดรูปแบบให้สวยงามนะครับ โดยอาจจะนะครับจัดข้างบนนี้ก็ได้นะครับ ให้มันเยื้องหน้าเยื้อง หลังยังไงนะครับ แล้วก็ใส่สีตัวอักษรที่เรา จะทำตรายาง ผมจะใส่สีน้ำเงินแล้วกันนะครับ อาจจะเอาตัวธรรมดานะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ ให้ทำการ บันทึกนะครับ บันทึกไฟล์ อาจจะเป็นอยู่ในดาวน์โหลดก็ได้นะครับ บันทึกไฟล์ ว่า ตรายาง ทำกันแบบสดๆนะครับ ตรายาง โอเค เสร็จแล้วก็ บันทึก เป็น PDF นะครับ Save as เป็น PDF นะครับ ก็อาจจะใส่ชื่อภาษาอังกฤษนิดนึงครับ เช่น my นะครับ my stamp นะครับ 1 ก็ได้นะครับ my stamp 1 นะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ คือบันทึกให้เป็น PDF เราก็จะได้ นะครับ ไฟล์ PDF ที่เป็นตรายาง ทีนี้เราไปเปิด ใน Adobe Acrobat นะครับของเรา อันนี้ปิดไปก่อนนะครับยุบลงไปทีนี้เราไปเปิดไฟล์ใน Acrobat นะครับ เราจะเพิ่มตรายางใน Adobe Acrobat แล้วก็มาที่ Tools นะครับ ตัวนี้เราก็มากดที่ Stamp นะครับ แล้วก็เลือกที่ Custom Stamp นะครับ แล้วก็กดที่ Create แล้วก็กดที่ Browse แล้วก็หาไฟล์ที่เรา Save as ตะกี้นะครับ My Stamp 1 นะครับ แล้วกด Open นะครับ แล้วเราก็กดโอเคนะครับ มันจะให้ใส่ชื่อนะครับ เห็นไหมครับ รูปเราจะมาแล้ว เราใส่ My Stamp ก็ได้นะครับ พิมพ์ลงไปเลยนะครับ เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ แต่ผมอยากให้เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่ามันจะได้จำง่ายๆ เวลาที่เรา อันนี้ใส่ชื่อก็ได้ครับ อะไรก็ได้นะครับ Stamp 1ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคไปครับ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เวลาใช้งานมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ กดที่ Stamp เห็นไหมครับ Stamp แล้วก็เห็นไหมครับ My Stamp ก็จะมีชื่อเราขึ้นมา ก็ใช้งานได้เลยครับ จบแล้วครับ ขอบพระคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับ